สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับอาร์ตจากที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระราม 5 นะครับวันนี้ผมจะมาพบกับเจ้าตัว Stormtrak นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Stormtrak ตัวนี้นะครับเรามีให้เลือกอยู่ 2 รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อน2ล้อหรือว่าขับเคลื่อน4ล้อนะครับแต่โฉมหน้าขับเคลื่อน2ล้อและ4ล้อนะครับโฉมหน้าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยต่างกันแค่โหมดการขับขี่4ล้อกับ2ล้อเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็ รู้อยู่แล้วให้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Matrix LED นะครับพร้อมกับไฟ AUX Light นะครับที่เป็นของเจ้าตัว Stormtrak เลย แล้วก็มีโลโก้ Ranger เด่นๆ ไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพามาชมจุดเด่นของเจ้าตัว Stormtrak กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้เป็นของในส่วนของราวหลังคาปรับได้นะครับ แล้วแต่การใช้งานของลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้ 2 แบบก็คือ จะแบบตรงๆ หรือว่าจะแบบว่าเป็นแนวสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ใช้งานคนเดียวก็ปรับได้นะครับ ถัดมาข้างหลังของเจ้าตัว Stormtrak นะครับ ตัวนี้เลยจุดเด่นของเจ้าตัว Stormtrak roll bar หลังแบบเลื่อนได้ ปรับได้ทั้งหมด 5 ระดับนะครับ ตามการใช้งานของลูกค้าเลย แล้วก็มีในส่วนของตัว ด้านหลังนะครับ สัก เป็นเจ้าตัวนี้ เพื่อจะไม่ให้ ถ้าสมมุติลูกค้าวางของหรือสิ่งของครับ เพื่อจะไม่ให้โดนเจ้าตัว roll bar หลังตัวนี้เอง ก็จะมีเป็นตัวเหล็กพลาสติกกั้นให้ ตัวนี้ก็สามารถพับเก็บได้ง่าย ใช้งานง่ายครับ ครับ แล้วก็ตัวรถจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง ในส่วนของตัวล้อนะครับ ตัวนี้ได้ล้อแม็กขอบ 20 มาให้นะครับ ล้ออะไหล่ก็เป็นล้อแม็กขอบ 20 ให้เหมือนกัน จะมีลายคาดตรงนี้เลย และอีกอย่างหนึ่งที่จุดเด่นมากๆเลยคือ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้ได้เป็นแบบ 12 นิ้วนะครับ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ มาพบกับผมได้ที่ฟอร์ดพระราม 5 เลยนะครับ หรือว่าจะโทรติดต่อผมอาร์ตนะครับ จากฟอร์ดพระราม 5 ได้ที่เบอร์ 0829268304 นะครับ แล้วพบกันที่ฟอร์ดพระราม 5 ครับ วันนี้ขอบคุณครับ